ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม mashiro เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทางด้านของ frieren SHINY นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมได้มานะครับ จาก ไอ ดี ไก่ของผมนั่นเอง โอเค นี่คือตัวละครทางด้านของ frieren SHINY ครับ นี่เห็นไหมครับ
Morning sun,
ถือว่าสวยงามอร่ามแท้ น่ารักมากครับ <laughs> โอเค ก็นี่ครับ ส่วน cosmetic ตอนใส่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวละครผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นอย่างนี้ก็เลยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน เดี๋ยวผมกะจะเอาเข้า ไอ ดี หลักตอนที่มันเทรดได้นะครับ พอดี ไอ ดี หลักลงเกลือมาก โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวทางด้านของ frieren กันเลยดีกว่าครับ
Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the
โอเคครับ มา หลังจากที่ผมได้ฟาร์มเงินมาสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมา เดี๋ยวเรามันตีตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่มันมาวาง frieren เลยครับ ไป frieren ของผมเลเวลเก้าสิบนะครับ โอเค ก็แตะอยู่ที่ S บวกนะครับ แล้วก็เวลาอยู่ที่ B ระยะอยู่ที่ S ลบนะครับ โอเค การโจมตีแรกจะเป็นไฟปกติเลยนะครับ นี่ เห็นไหม โอเค ขั้นต่อไปนะครับ จะได้ damage มา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ส่วนระยะก็เพิ่มมาอีก หนึ่งนะครับ ส่วนอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันสองร้อย นะครับ ได้ damage เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เอ้ย เออ ใช่ ถูกละ พูดถูกละ ไม่ได้พูดนาน โอเค ส่วนระยะก็เพิ่มมาสองนะครับ เป็น สามสิบ โอเค ขออนุญาตไปแบบไวๆกันเลยนะฮะ โอเค ขั้นต่อไป สามพันสองร้อย นะครับ เปลี่ยนท่าการโจมตีเป็น Lightning Magic นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ระยะเพิ่มมาอีกสองเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นการโจมตีฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน สี่พันห้าร้อย อัพนะครับ ส่วน damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ระยะเพิ่มขึ้นมาอีกสองเหมือนเดิมนะฮะ การอัพเลย ขั้นต่อไปก็ไม่มีอะไรมากครับ ใช้เงิน เจ็ดพัน ระยะเพิ่มขึ้นมา สามจุดสาม ครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ โอเค ขั้นต่อไป Lethal Magic นะครับ นั่นคือชื่อท่าต่อไปนะครับ แล้วส่วน damage จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนระยะเพิ่มขึ้นมา ห้า เป็น สี่สิบสามจุดสี่ นะครับ โอเค ส่วนระยะ ไอ้ส่วนเวลานี่ยังเท่าเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลย โอเค อัพเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ชึบ โอเค ท่านี้จะเป็นการยิง beam นะครับ พลังโจมตี ถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็เท่าที่ผมรู้มารู้สึกว่าจะตีทั้งหมด สี่ ฮิตนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แหละ ที่ไปแอบดูของคนอื่นที่เขาเล่นมาก็สี่ฮิตนะ ตอนที่แอบดูตอนเล่นอยู่อะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาอัพเลยดีกว่าครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนระยะลดลงมา สี่ ครับ ห้า ครับ ลดมา ห้า กลายเป็น ห้าจุดหก นะครับ ส่วน range เพิ่มมาอีก สอง นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขั้นต่อไป แสนห้า ครับ damage เพิ่มเป็น แสนห้า เลยนะครับ ส่วนระยะก็ สี่สิบแปดจุดเก้า ครับ ก็ใช้ได้เลยไม่แย่เลย โอเค อัพเลยนะครับ โอเค เต็มพอดีครับ ถ้าเกิดเลเวลร้อยน่าจะ damage ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ ถ้า stat ดีๆหน่อยอาจจะ สองแสน ได้อยู่นะ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ <laughs> ส่วน trait ที่มีคือทางด้านของ Nimbus นะครับ Nimbus อะไรผมจำไม่ได้ หนึ่งหรือสอง โอเค ส่วนตัว frieren ใช้เงินอัพน้อยมากเลยครับ ใช้เงินประมาณ เนี่ย เดี๋ยวนะ หมื่นสี่คูณ คูณสี่เท่าไหร่อะ ห้าหมื่นหก ครับ ใช้เงินทั้งหมดในการ ห้าหมื่นหก ในการอัพนะครับ ถือว่าเป็นการใช้เงินที่น้อยมากเลยนะครับ สำหรับตัวละคร mythic ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ไม่แย่แลกกับ damage ขนาดนี้ ส่วนตัวมองว่าตัวนี้อาจจะดีกว่า Metal Knight นะครับ สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลย เป็นผู้เล่นใหม่ควรมีเลยครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมจะกลับมา stream เกมนี้แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาทำคลิปเกมนี้แล้ว เพราะว่าเกมนี้กลับมาเปิดแล้วนะครับ โอเค แต่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ